นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับผม สวยครับ สวยมากเลยต้นนี้ ก็มี5จันเหมือนเดิม เท่ากับต้นเมื่อกี้นี้นะครับ5จัน ก็สวยนะ ไม่รู้ต้นนี้ เจ้าของ เห็น เจ๊น้อยเจ้าของสวน ก็บอกว่าจะให้ดูว่าต้นไหนที่สวย ต้นไหนที่สวยแล้วเก็บไว้ให้คุณผ่องต้นหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็สวยนะครับผมเนี่ยสวยนะ สวยทุกจันเลยครับผม จะมี จันเนี่ยก็เล็กนิดนึงแต่ก็สวยครับผมเนี่ยโอ้ยนอกนั้น4จันเริ่มเทิ่มเลยครับผมโอ้โหสวยมากครับผม เนื้อเยื่อ อินทผลัมเนื้อเยื่อ บ้านจาน สวนอินทผลัมบ้านจานครับผม ขอบคุณครับ